เออกล้วยไป
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยกล้วยเอาไปกล้วยตานี
กล้วยตาดี
ปลายหวีเหี่ยว
ไปหวีเหี่ยว
เหลือหวีเดียว
เหลือหวีเดียว
หิ้วหวีไป
หิ้วหวิวไป
หิ้วหวีมา
หิ้วหวิวมา
<laughs> นั่นแหละกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวี
กล้วยตาดีไปหีเหี่ยวหวีหีมา เดี๋ยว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 กล้วยมันตาดี
อ่ะ อ่า
กล้วยตาดี ไปหาหี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไป ไปหาหวีเหี่ยว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยตาดีปลายหวีเหี่ยว
อ่ะไปมันไม่ใช่ไปหา
เออ
กล้วยตาดีไปหมีเหี่ยว
ปลายปลายเออปลายหวีเหี่ยว
ไปหวีเหี่ยว
อ่า เหลือหวีเดียว
เหลือหวีเดียว
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีมา
หิ้วหวิวมาหิ้วหวีมา
หวีหวี <laughs> เอาพูดเร็วๆกล้วยตาดีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
หิ้วหวีมา อืม กล้วยตาดี กล้วยตาดี อะไร
ปลายหวีเหี่ยว
กล้วยตาดีไปหวีเหี่ยวหิวหอยไปหิวหอย กล้วย
<laughs>
กล้วยมันตาดี
อ่า ปลายหวีเหี่ยว
ไปหวีมันเหี่ยว
อ่า
หวีไปแล้วก็หวีมา
<laughs> ไม่ใช่มันเหลือมันเหลือหวีเดียว
เออเออมันเหลือหวีเดียว
<laughs> หิ้วหวี
หวีไปเออหิ้วหวีไปแล้วก็หิ้วหวีมาอ่าก็สบาย
อ่าอ่า เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่พูดแล้วพูดเดียวเดียวเดี๋ยวเที่ยวเดียวเดี๋ยวมันกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาอย่างเงี้ย
อ่า ต้องมีเหลือน้ำเนาะ
อ่าอ่า
กล้วยตาดีไปหวีเหี่ยวหิวไปหิวมาเหลือเหลือหวีเดียว เหลือหวีเดียวหิวไปแล้วหิวมา อ่ะเหลือหวีเดียวหิวไปแล้วหิวมา ถือไป
เตือเตือ
เหลือ
เออ
กล้วยตาดี เอ่อ อะไรต่อไป
อ่าอ่าทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปืนไปบก ทหารถือปืนแบกปืนไปบกเออทหารทหารถือปืนแบกปืนไปบกทหารถือปืนแบกปืนไปบกอ๋อสบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผิด
อะ
ทหารถือปืนแบกปูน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 ที่เขาเป็นเป็นเป็น
อ่ะไม่ใช่ปืนเหรอ
ไม่ใช่ปูนปูน
ปูนปูน
อ่าเนี่ยพื้นปูนอย่างเงี้ยเรียกพื้นปูนเนี่ย
เออเออเออ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปูนแบกปืนไปบืดต
นี่ทหารถือปืนเข้าใจไหมแต่แบกปูนแต่แบกปูน
ทหารถือ โอเคโอเคโอเคเข้าใจ
อ่า
ทหารถือปืนแบบปูนไปแบบปลด ไม่ใช่
เอาไว้เอาไว้
ทหารถือปืน
อ่า
แบกปูนไป โบกปด
<laughs> โบกตึกตึกแบบเนี้ยตึกเนี้ย
อ่ะ โบกตึก
อ่าตึกอันนี้คือตึก
อ่าตึก
อ่าไอ้ไอ้ปูนอย่างเงี้ยเขาใช้โบกโบกตึกไงทำกำแพงอ่ะเออเข้าใจไหม
ทหารถือปืนเอา
อ่า
ปูน
ทหารถือถือปืนจะแบกปูน
เออ ปูน
ไปโบกตึก
ไปโบกตึก
อ่าแต่พูดเร็วๆนะ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่า
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
<laughs> อ่าถูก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 อ่ะเก่งเอาเร็ว
เออ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเออเอาไหมทหารถือปืนแบกปูนไปแบกตึก ทหารถือ ปืน แบกปูน ไปกระจก เอ่อตึกไปกระตุก
ๆไม่กระตึกไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า อันนั้นตัวนี้ผ่านไม่เอา
ไม่ผ่าน
ไม่เอาตัวตัวนี้มันยาก
อ่าโอเคอันยากยาก
ไม่เอาตัวตัวนี้มันยาก
อ่านะอ่า ละนองระยองยะลา
ยะนองยะ ละ ละยอง
ละนอง
ละนอง
ระยอง
โนละนองละยะรา
อ่า
ละยองระนองระนา ระยองละนองละลา ระยองละนอง
ไม่ใช่ เออ อ่า
ระลา
ยะลา
ยะลา ยะลา
อืมละนองระยองยะลา
ยาดองละรองละลา
ผ่านผ่าน
ผ่านไปตัวนี้
อ้าว เอ่อยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อันนี้ตัวนี้ยาก
อ่ะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อ่าก็ได้เนี่ย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก
อืม
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กใหญ่ยักษ์เล็ก
อ่ะจบแล้วพังแล้ว <laughs> พอแล้ว
สบายตัวนี้สบายผ่าน
อ่านที่ผ่าน <laughs> อะไรเหลือเหลือตัวไหนอ่ะ ยายกินลำไยน้ำลาย นะเออ ยายกินลำ
น้ำลายฟุ้งฟ่าง
<laughs> ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลน้อยเนี่ย
อืมไม่ได้
ยายยายกินลำไยน้ำลายของยายไหลน้อย ยายกินลำไยน้ำลายของยายหน่อยน้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
<laughs> ได้ได้ได้
ยาย ยายกินลำไยน้ำลาย ยายไหลย้อยยายกินน้ำลายย้อยน้อย
อืม
พูดไปไม่ได้
<laughs> อยาก อยาก
พูดไปไม่ได้ยายกินลำไยน้ำลายหน่อยย้อยย้อย น้ำลายไหลหน่อยย้อยย้อย
เออไม่ได้นะไม่ได้
ผ่าน
ผ่านผ่าน
โอ้ย
อะไรอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งอะไรนะ
อันนี้ยากยากมากเออ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวอ่ะ
เออกล้วยตานีโอ้กล้วยตานีตัวนี้ยากยาก
อ่าอ่ะหมูหมึกกุ้ง
มือมึงกุ้ง
<laughs> นี่
มือมึงกุ้ง มือหมึกกุ้ง
<laughs> หมูเอานะเอาใหม่นะ หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึ กุ้ง
อ้าวไวๆเออ
มือหมูกุ้ง มือหมึกกุ้ง ไม่มือหมูกุ้งมือหมึกกุ้งเออมือหมึกกุ้ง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 หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกิ้งหมูหมึกกุ้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แค่สามตัวเดียว ก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยแค่สามตัวยังไม่ได้เลย หมูหมึกกุ้งหมูหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมู หมูหมึกครึ่งหมูหมึกครึ่ง หมูหมึกครึ่งหมูหมึกครึ่งหมูหมึกครึ่ง อ่ะหมึกกุ้งไม่ใช่กุ้ง
อาจารย์ หมู
หมูหมึก
หมึกกุ้ง
กุ้ง
อ่ะ
มือหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกโอ้ยตัวตัวกุ้งนี่แหละ ทำไมสิ
มันก็จะไปกึ่งกึ่งแต่ที่ได้จ่ายค่าทางด่วนอีก
โอ้ยเดี๋ยวจะเงี้ยวเงี้ยว
อืม
เงี้ยวแตก
หมูหมูหมึกกุ้ง
หมูกึ่ง หมู
อ่าเวลาพูดช้าๆมันง่ายไหมหมูหมึกกุ้ง
มือหมึกกุ้งมือมือมือหมึกกุ้งกุ้งมือ
อืม
หมึกมือหมึก กุ้งเออมือหมึกกุ้งตัวกุ้ง
เอายี่สิบห้าบาทพอ
ที่ห้า
ยากินลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย <laughs> สอนพี่เขาหน่อยเขา อ่าพูดให้ฟังไง
ยายกินน้ำยายน้ำลายยายหน่อยย่อยย่อยย่อย มือหมูมุ่ง มือหมูกู้มือหมูมุ่ง
เขาพูดพูดไทยไม่แข็งแรง
พูดได้แต่ลาวโอ้ย
คนซุ้มเดียวกันซุ้มเดียวกัน อืม
เขาว่าเขาพูดลาวกุ้ย
อ่า
เขาว่าพูดแต่ลาวได้
อ่าตัวเมื่อกี้เขาจะพูดไม่ชัดเลยหมูมันขึ้นหมูมันขึ้น
เออ
หมูหมู
หมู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 กุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมูหมู
รู้จักไหมหมูหมึกกุ้งอ่ะหมูก็หมูอุดอุด
หมูหมูเป็นหมู
อ่าหมึกก็ปลาหมึกไง
ปลาหมึก
อ่า
รู้
กุ้ง
กุ้งก็รู้หมูก็รู้กุ้งก็รู้หมึกก็รู้
อ่า อ่า อ่าพูดเร็วๆอ่า
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
<laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออได้ได้เลย
ได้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 เอา
หมูหมึกกุ้ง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 หมูหมึกกิ้ง
เออถูกโอเค <laughs> หมูหมึกกุ้ง
หมู หมึกรู้ถ้าหมูหมึกกุ้งได้
กุ้ง อันนี้ได้แล้วโอเคผ่าน
หมู หมึก กุ้ง หมูหมึก
อื
กุ้งตัวกุ้งสรุป
ม โอเคจบคลิปนี้แล้ว เออ